คำกลอนนี้สอนใจดีมากคุณโยม พอบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ พอบุญลงหงส์เป็นกาน่าฉงน พอบุญสูงหมูหมากลายเป็นคน พออับจนคนเป็นหมาน่าอัศจรรย์ คือคำกลอนคนเก่าสอนเราไว้ อย่าปล่อยไปพ่ายแพ้ความแปรผัน โลกนี้มีขึ้นมีลงไม่คงกระพัน มีกฎเกณฑ์สำคัญเสมอมา อย่าหลงเริงบุญบันดาลขนานใหญ่ แม้กาไก่กลายเป็นหงส์สูงส่งค่า บุญบันดาลแห่งชีวิตอนิจจา แม้หมูหมากลายเป็นคนมิทนทาน เมื่อยังมีอำนาจไม่ขาดมิตร คนใกล้ชิดสอพลอพนอหวาน เมื่ออำนาจดับดิ้นลงดินดาน มีแต่หมาเฝ้าบ้านอยู่ทานทน มีอำนาจอย่ามีไว้ใช้อำนาจ มีเชิงฉลาดอย่ามีไว้ใช้ฉ้อฉล มีทรัพย์สินอย่ามีไว้ใช้เปรอปรน มีตัวตนอย่ามีไว้ใช้อัตตา มีอำนาจไม่อิ่มหนำในอำนาจ จะพาพลาดผิดพลั้งระวังหนา ขี่หลังเสือเพลิดเพลินเกินเวลา ไม่นานช้าก็เป็นเหยื่อให้เสือกิน เจริญธรรม